We'll send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on. We'll send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on.
Are you ready? Put your hands up. Put your, put your hands up. Woo!
Let's stand for peace. Move your body. ด้วยแรงที่มี เราจะปลูกใจไปพร้อมกัน ให้เป็นพรมปกคลุมโลกอันกว้างใหญ่ Rise to the sky, shine like a star. ลุกกันขึ้นมา เพราะป่าเป็นเหมือนบ้านของเรา ช่วยกันปลูกให้มันโตด้วยหัวใจ
No matter wherever we can connect each other ส่งความรักให้เกิดเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่เคยเจอ
We send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on. Send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on.
Everybody! Come on, come on, come on!
โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สำหรับในวันนี้ก็เป็นการประกอบพิธีทางศาสนาพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูอมรธรรมเจดีย์ครับ อายุ แปดสิบ ปี พรรษา ห้าสิบหก อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุกู่สีขันธ์ ตำบลปงสันทอง อำเภอเมือง จังหวัดลำปางครับ ซึ่งในวันนี้ผมได้มาอยู่ที่อ่าอยู่ในเกต ของสเก็ตโลในงานพิธีในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเช้านี้ไม่ได้มาถ่ายทำเนื่องจากด้วยว่าติดภารกิจงานพระราชทานเพลิงศพที่สุสานไตรลักษณ์ประตูม้านะครับ ที่ในเมืองนะครับ แล้วก็ได้มาตรงนี้ในช่วงบ่ายตรงบริเวณทางด้านหลังนะครับ ที่ทุกคนเห็นนั่นก็คือเป็นเมรุชั่วคราวนะครับ ของ สถานที่ตั้งลง ลงศพของท่านพระครูอมรธรรมเจดีย์นะครับ อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุกู่สีขันธ์ตำบลปงสันทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ผมก็จะได้พาพี่น้องชาวชมรม songsaKARN ลำ ล้านนาในเขตลำปาง เขตลำพูน เขตเชียงใหม่นะครับ ตลอดจนพี่น้องชาวชมรม songsaKARN ล้านนาในเขตพื้นที่ใกล้เคียงทั่วราชอาณาจักรจะได้พาทุกท่านมาร่วมงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพ พิธีพระราชทานเพลิงศพ ท่านพระครูอมรธรรมเจดีย์นะครับ ตรงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักแป๊บนึงนะครับ จะพาทุกคนไปดู backstage ของแต่ละจุดว่ามีบรรยากาศอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตรงบริเวณด้านหลังที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพท่านพระครูอมรธรรมเจดีย์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุกู่สีขันธ์ตำบลปงสันทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางตรงด้านหน้านี้นะครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็ได้เตรียมสถานที่นะครับ เพื่อจะทำการ สลายร่างนะครับ หรือพิธีประชุมเพลิงศพในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ทุกคนเห็นอยู่ ตรงบริเวณด้านหน้านี้นะครับ วันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศในงานว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เปิดเพลงไงมาเปิดผลกลับเลยมาเปิดผลกลับเลย เสียไปคนว่ามันมาขายเจ้าไปซื้อ เออ คนว่าไปซื้อเจ้าไปซื้อเพราะว่ามันเลยเวลาแล้วคนบอกขายเถอะ ซื้อบ้านสันมาก็ว่าไก่มันละลาย ปัจจัยมาไปซื้อมาปัจจัยมาปัน
อันนี้เป็นเฉพาะไอ้นั่นได้เวลาผมอู แต่แต่แต่ก็มีแหมตัว โอเคนะก็ตอนนี้ตัด backstage มาตรงที่โรงทานนะ ก็เป็นโรงทาน ที่มาร่วมในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูอมรธรรมเจดีย์แล้ว อันนี้เป็นโรงทานในช่วงเย็นนะตรงที่เราเห็นตรงบริเวณด้านหน้านี้นะครับ ก็เป็นการตัด backstage มาบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องชาวชมรมส่งสการล้านนาเขตลำปางเขตลำพูนเขตเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ตลอดจนพี่น้องชาวชมรมส่งสการล้านนาในเขตพื้นที่ต่างแดนด้วยนะครับ ก็จะให้ดูว่ามีโรงทานอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ ขอบคุณสำหรับพี่น้องชาว แอล เอ พี่น้องทางบรัสเซล แล้วก็พี่น้องทาง สวีเดน พี่น้องทางตุรกีและที่ติดตามผลงานของกระผมในช่อง YouTube นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูบริเวณโรงทานนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ตัด backstage มาตรงที่กองอำนวยการ อันนี้เป็นกองอำนวยการนะครับสำหรับคนที่เข้ามาก็จะต้องผ่านจุดนี้จุดแรกนะครับ โอเคครับ แล้วก็บริเวณตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าพิธี เมรุชั่วคราวนะครับของ ท่านพระครูอมรธรรมเจดีย์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เตรียมงานในช่วงก่อนที่จะมีพิธีประชุมเพลิงศพในเวลา สิบเก้านาฬิกาโดยประมาณนะครับ
เออ เออ ไกล ไกล เพชรบูรณ์
แต่ก่อนเนาะ เป็นเกิดที่ไหน
เออ แต่ก็เด็กเนี่ย ที่เขา เพราะว่า
กระต่าย อำเภอพรานกระต่าย พรานกระต่ายนี่มันจะอยู่ มันจะอยู่ใกล้ๆกับอำเภอไทรงาม แถวๆเนี้ย เจ้า เออ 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 แม่น แม่น เปิ้นฝังลูกนิมิตเป็นมหานิกาย เพราะว่าวัด วัด อ่า พระธรรมยุตจะมาเป็นมหานิกายก็ต้องฝังลูกนิมิตไป เออ กฎเขตกฎแดนไป เออ ตุ๊เจ้าเนี่ย ตุ๊เจ้าเนี่ยจะต้องไปเป๊กเป็นธรรมยุตใหม่ ต้องนับพรรษาใหม่ต้องนับพรรษาใหม่
เจ้า
อย่างอย่างเนี้ยได้หกพรรษาเลยอ่ะ เออ เขาเขาเขาจะเอาเข้าไปธรรมยุตนี่เนาะ เขาจะซื้อ ต้องซื้อเดี๋ยวก่อน ซื้อจากมหานิกายก่อน แล้วเราค่อยๆยติเป็นเป็นธรรมยุต ต้องนับเหมือนกัน
อันนี้เปิ้นเราเป็นมหานิกายเนาะ แต่ว่าวัดเนี่ยมันเป็นวัดธรรมยุต แล้วก็ไปที่เปิ้นศาลเจ้าวาด เปิ้นศาลเจ้า เปิ้นเจ้าวาดวัด
เออ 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 ธรรมะเย็น แล้วบอกความจริงแล้ว เนี่ย ก็ยังว่า
โลกนี่เนาะ อันนี้เนาะ
กูสีค่ะ กูสี กูสีค่ะ ที่ไหน
มีไหน มีไทยที่ มันมีที่หลังเสีย สี่ที่ เออ คือที่ท่านบอกว่ามันมีเนี่ยสี่ที่เนาะ
พระธร จันตะโสภโน วัดนาน้อยนะครับแปดรูปนิมนต์ครับพิจารณาครับ
ธรรมา นังวายันยาวาปมาลาภะคะสมิงสมเยปะโตโหติยวิ โตโหติเดวะมนัตตสมิง เยอันเยปิอาติปฏิจสมุป นาอนุโนธรรมาอิเม กุศลปัญจขันธาโรปะขันโตเวทนาขันโต ขันโตสังขารา
บ่ต้องโฮดบ่ต้องโฮดนะ ไฟกำลังจะขึ้น
โอเคนะครับสำหรับการประกอบพิธีทางศาสนาพิธี พระราชทานเพลิงศพพระครูอมรธรรมเจดีย์และอดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุกู่สีขันธ์ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ซึ่งในค่ำคืนนี้ก็ผ่านสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ที่กระผมได้พูดก็หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นอีกงานหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องขอลาทุกท่านและขอยุติรายการลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในกิจกรรมครั้งต่อไป ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
Share forever, keep going on and on and on. Send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on.
Let's dance for peace, move your body. ด้วยแรงที่มี เราจะปลุกใจ ไปพร้อมกัน ให้เป็นพรมปกคลุมโลกอันกว้างใหญ่ Rise to the sky, shine like a star. ลุกกันขึ้นมา เพราะป่าเป็นเหมือนบ้านของเรา ช่วยกันปลูกให้มันโตด้วยหัวใจ
No matter oh wherever we can connect each other ส่งความรักให้เกิดเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่เคยเจอ
Send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on. Send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on. Send this, send this love to the world. Come and dance together. We care, we share forever. Keep going on and on and on.